อ๋อแล้วเดี๋ยวผมป้อนลุงชัยก่อนแล้วลุงชัยก็ป้อนผม อ๋อพ่อ เดี๋ยวกับพ่อกล้องอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวอ่ะ อมไปก่ะลุงชัยต้องนืดมาก่อนลิ้นเขานืดเอามือไว้
อ๋อ
คิดเป็นอย่างฮะคือหิงอมให้ไม่ใช่คือหิงตายที่ไหน
เออตั้งต้น
แอบแต่งมาได้เพื่อนก่อน
อืม
ว่าอยู่เฉยๆก่อนไอ้อย่างมือเป็นอย่างไปเกี่ยวกะ
อืม
เออถามมาได้
อืมก็
ก็เข้าใจก็เอามือไว้เอามือไว้นี่ก่อน
เออ
เออเอามือวางไว้นี่แล้วก็บอกรสชาติเปิ้ลมาได้
คมครับ
เปิ้ลเปาะ
คมเหมือนกี้กล่อง
ไปอู้
อืม
บรรยากาศก็อย่างแย่ลุงชัย พอผมว่าเข้าไปเลือกโดยกันลุงชัยยังบอกเข้าไปมันนั่งหาตายอย่างนี้อ่ะ
มันเย็น
ฮะ
มันเย็น
อ้าวบัดเดี๋ยวหน้านี่มันก็อ้ากะ ปลายฝนต้นหนาวพ่อถึงบอกเหรอ
โอ้ไหนให้ยืมแว่นพ่อกันมา
แว่นอย่างไรบอก
โอ้ ลูกอม
โอ้มาได้อันนี้ขาง อันนี้มาได้ขาง
ไอ้ยังบ้ามีลูกอมกินคนเดียว
กินนี่กินได้กะลูกอมเนี่ยแต่ว่า มันจะเสี่ยงโวย อย่างลุงชัยกินเนี่ยเคี้ยวลุงชัยมันมีอยู่แล้วมันก็มันก็จะขบลุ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 บกันเดียวหายแสบอะไรอ่ะ มันก็
ห้าไปคบมาแห่เมียห้าก็อมเอากะ
เออถ้าอมนี่ได้กะ
เออเขี้ยวห้ามีที่ไหนแห่มาคบ
ยากกินกะ
เออ
อันนี้เขาจะบะบอกนะครับบะนำเสนอเนอะ แต่ว่าคือ เอฟ ซี ไปเซาะ กินกันคนเดียวเพราะว่าผมจัดติดเลยเฉพาะลูกอมนี่เวลาขับรถขับลา ง่วงเหงาหาวนอน ผมก็จะกินอ่าลุงชัยแกให้ผมกิน แต่ลุงชัยบอกเคยกินได้อะ
มาเกย
เดี๋ยวผมจะให้ลุงชัยกินแล้วบอกรสชาติตัวเองแต่ประเดี๋ยวนี้ลุงชัยป้อนผมก่อนเดี๋ยวผมจะป้อนลุงชัย อ่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวเดี๋ยวผมจะป้อนลุงชัยสองเม็ดเลย เม็ดเดียวพอโอเคมา
เนี่ย
โอ้ป้อนผมกะ
เนาะ อ๋อ
Nice.
เป็นไง
รสชาตินี่แบบ คือเขากินเข้าไปแล้วแบบ ชื่นใจ เขาต้องอม พื้นน้ำมันออก มันเหมือนกับเขาอม อมน้ำตาลหรือว่าช็อกโกแลต ประมาณนั้น
อ๋อ
อันนี้ผมจะให้ลุงชัยอมแล้วลุงชัยก็ต้องบอกรสชาติ อมเสร็จก็พอกล้องเลยเนาะ
เออ
อมสองแกน หมดละเดี๋ยวซื้อใหม่ อ่ะแล้วเดี๋ยวบอกรสชาติเลยพอกล้อง
อ่ะ
อมเอาเอา อ้าปาก บรรยากาศเหมือนป้อนฮื้อหมูเด้งใหญ่บะโฮ อ่าอมอมไว้เหมือนเหมือนพ่อกล้อง เออพ่อพ่อ
อ๋อ
เดี๋ยวกันพ่อพ่อเพคือพ่อกล้อง อมเลย
อืม
บอก
ลำ
อมอมบอกแล้วบอกรสชาติด้วยล่ะ
ลม ลำ
อมแล้วแตะ
รสชาติเปรี้ยวรสชาติเปรี้ยว
เพราะว่าหวาน
หวานฮะเปรี้ยว
อู้ไปเลยอู้แตะแตะ
เปรี้ยวจี๊ด มันเป็นรสมะนาวอ่ะ
เป็นใจไงนี่เปปเปอร์มินต์ เปป
แล้วมันอย่างผสม
เปปเปอร์มินต์ถ้าเป็นภาษา หวานก็ฮะบอกว่าหวานที่กับว่าส้มเลย
ส้ม มาส้ม
เพราะว่าเปปเปอร์มินต์แบบ
เออห้ามมาคายมาใจมาส้ม
อืม เออส้ม
มันไม่ใช่หวาน
อันนี้เป็นรสหรือว่ากลิ่น เปปเปอร์มินต์ นะครับผ้าบ้านเราก็ไปกินหอมด้วนเป็นไงพ่อ
เออ
รสชาติเป็นไง
ส้ม
มาบอกรสชาติเพื่อนไปไปว่าส้มแล้วเพื่อนไม่ได้ขายยายหวานไง
ก็มันส้มอ่ะส้มปนหวานฮะ
<laughs> ส้มมา เอา นี่ มาใหม่ละนี่ไปซื้อมาใหม่เซ้งเลย ลุงชัยอาจจะบะถูกลมกับตะกี้ตะกี้หวานไหมงอ
ส้ม คิงว่าหวานแห่
เออเอาอันนี้ ไปซื้อมาละอันนี้ใหม่เซ้งเลยอ่าลองพอแล้วก็บอกไปเลย อ่าพอแล้วเดี๋ยวผมป้อนชัยก่อนแล้วลุงชัยก็ป้อนผม อ่าพอ เดี๋ยวกับพอกล้องอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวอ่ะ อมไปก่ะลุงชัยต้องหนืดมาก่อนลิ้นเขาหนืดเอามือไว้
อ๋อ
คิดเป็นอย่างฮะคือหิงอมให้ไม่ใช่คือหิงตายที่ไหน
เออลำต้น
เนี่ยแต่งมาได้เพื่อนหรอ
อืม
ว่าอยู่เฉยๆก่อนไอ้อย่างมือเป็นอย่างไปเกี่ยวกะ
อืม
เออถามมาได้
ครบ
บอกเข้าใจก่อนเอามือไว้เอามือไว้นี่ก่อน
เออ
เออเอามือวางไว้นี่แล้วก็บอกรสชาติเพิ่มมาได้
ส้มครับ
เออเปาะ
ส้มเลยกี้ก่อน
ไปอู้
อืม
ไปอู้
อืมอืม
ป้อนแหก่อน ป้อนแหก่อน
อืม เออ เออ
อ่ะต่อไปนะครับเขาจะฮึกกินแหนมสองเม็ด
เอาละ
ไปไหนเหมาะ
เอาแล้ว กินยังมากินพวก อันยังกูไม่อยากกินกินก็กินแหละเอาให้ป้อนทิ้ง
มันเป็นยังไงอ่ะ
ส้มส้มเหลือตะกี้ก่อนหวานป้ออย่างไอ้เต็มส้มไม่ส้มเงา ส้ม บอออกข้างหลังอ่ะ โอ้โห
เฮ้ย ก็แต่อิ่งไปได้นอมแนมขนาดเลยโอเคจะไปลืมไปซ่อกินกันนะครับอันนี้นะครับห้ามประกาศเลยครับว่าเป่งย้อนๆ <laughs>